เดวิดเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ โอเคครับทุกคนเนาะเช้าๆอีกวันหนึ่งนะครับ สภาพไปซักนะครับ แล้วก็ความลมนี่คือแบบแรงอยู่นะ คือรถสั่นอะ แล้วที่ผมก็ทำแบบนี้นะ ให้มันให้มันแห้งนะ ให้กระจกแห้ง โอเคครับทุกคนเนาะเราซื้อของมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาของบางส่วนลงตู้เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้นี่ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ เป็น อ่าน้ำยาล้างเอาไว้ล้างเครื่องล้างจานนะครับ นี่เนาะสองสองดอลลาร์กว่านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพวก sunscreen เนาะช่วงนี้แดดแรงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาแป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้ you can put in the fridge if you want to นี่ ครับสตรอเบอรี่แล้วก็ไข่ซื้อมาหกฟองนะครับวันนี้ นี่ก็เป็นแซลมอนนะ เนื้อแซลมอนเลยนะครับอันนี้ อันนี้ อ่าอันนี้มีหนังด้วยนะครับ อ่า แตงกวานะครับ ใหญ่ยาวมากเลยอันนี้ ช่วงนี้แตงกวาแพงนะครับ อ่าแล้วก็ไก่นะครับ What's called in in Thai อะโวคาโดนะครับมาเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วกันบาซิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวหาที่ใส่เนาะน่าจะใส่ตู้เย็นนั่นแหละ อ่านี่ อะไรเนี่ย ผักกาดนะครับผักกาดขาวเนาะ อ่าซื้อมาสี่อันนะครับ กล้วยนะครับ แครอทซื้อมาอันเดียว <laughs> มีขายเป็นกิโลด้วยนะ อันนี้ก็ถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ เอาผัดกะเพราเดวิดอยากกินนะครับ แล้วก็ผักอ่า spinach นะ ผักขมนั่นเองครับอันนี้ นี่ครับหมดแล้ว หมดแล้วครับ เพราะว่าอ่า อ่าทำกับข้าวแค่สองสามวันนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยทำกับข้าวบ่อยนะ แล้วก็ไปซื้อเครื่องดื่มมานะครับวันนี้
สวัสดีครับ
<laughs> เดวิดเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ กาแฟ นี่ครับ ตอนที่ผมอ่า ไปข้างล่างไปเอาเฟอเนาะ อาหารเวียดนามแล้วก็เดวิดบอกว่าฝากให้เอาอันนี้ด้วย
More paper than coffee.
เนี่ย มาเดี๋ยวดูหน่อย เอ้า
Keep it going for a while.
Gift card
Uh, I don't think so.
เนาะ
twenty percent off
ใช่ อันนี้เป็น
coffee machine, I think.
ส่วนลดนะ ส่วนลดครับ
Okay.
นั่นแหละ
Put these in here.
Yeah, เดี๋ยว you can do a sign.
I swap them round though.
นี่ครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ เป็น Intenso นะ Postdista
Twelve out of ten strength.
อ่ามีทั้งหมด สิบ แคปซูลนะครับ
Oh.
นี่เนาะ ก็ส่วนมากผมดื่มวันละสอง สองแคปซูลนะครับ บางทีก็ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงสักบ่ายกว่าๆนะครับนี่เลยมีทั้งหมด How many box you order?
Twenty, I think.
สิบยี่สิบกล่องนะครับ ยี่สิบ กล่องอ๋ออันนี้มี สิบสอง แคปซูลใช่ไหมเนี่ย
It will last.
ใช่นะ ครับยี่สิบ
I don't know, three months or more.
กล่องเนาะ นี่ครับทุกคนนั่นแหละให้เดวิดให้เดวิดแต่เขาใส่นี่มาเยอะอยู่นะนะครับนี่ครับทุกคนนี่ผมก็พามาเดินตรงนี้เนาะที่ Exhibition Building นั่นเองนะครับดอกไม้สวยนะครับวันนี้ ก็ได้มาที่นี่ประมาณสัก ยี่สิบ วันได้มั้งครับ I said not been here about like twenty days. Yeah.
I have been here.
No, I mean
Oh.
yeah, you come here often, yes. มาทุกทุกครั้งคือแบบชอบทุกครั้งเลยนะครับ น้ำ